สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้เซ็ตก็อาการดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ rebound เด้งขึ้นมา หลังจากที่หัวปักหัวปั๊มมา สี่ วัน เมื่อวานนี้เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม จุด rebound ขึ้นมา สิบสองจุดสามเจ็ด จุด คิดเป็นบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายก็สูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ ซื้อขายกันที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาท โดยมีแรงซื้อจากสถาบัน ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ นักลงทุนต่างประเทศและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศ เป็นฝ่ายเทขายออกมา สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทุนซื้อ สองพันแปดสิบสี่จุดหกแปด ล้านบาท รายย่อยขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสองแปด ล้านบาท ต่างชาติขาย ห้าร้อยหกสิบสามจุดสามหนึ่ง ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท โดยต่างชาติเป็นฝ่าย long ทีเฟกซ์ ซื้อ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก สัญญา รายย่อยและกองทุนเป็นฝ่าย short ทีเฟกซ์ รายย่อยขาย แปดพันแปดร้อยห้าสิบ สัญญา กองทุนขาย สองร้อยเก้าสิบหก สัญญา โดยเป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้มีแรงซื้อเก็งกำไรของหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ โดยในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน เก้า หลักทรัพย์ หุ้นการบินไทยยังคงถูกเทขายออกมาต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ก็ปิดติดลบไป ห้าสิบ สตางค์ คิดเป็นติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมายืนที่ราคา สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขายสุทธิ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท หุ้นอีกตัวหนึ่งที่ถูกเทขายนะครับ ได้แก่หุ้นเดลต้า ติดลบไป หนึ่ง บาท ลงมายืนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท หุ้นตัวอื่นๆ อยู่ทางฝั่งซื้อ โดย เค-Bank บวกไป ห้าสิบ สตางค์ เอส ซี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทย บวกไปมากถึง สิบห้า บาท และ พี ที ที จี ซี บวกไป สองบาทสามสิบ สตางค์ ในขณะที่หุ้น เอ โอ ที ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ก็ได้แก่หุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทย หุ้น เอส ซี ซี บวกไป สิบห้า บาท คิดเป็นบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมายืนที่ สองร้อยสิบหก บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น พี ที ที จี ซี บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมายืนที่ ยี่สิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ กระโดดขึ้นมา สองบาท สามสิบ สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยมีหุ้นที่ปิดราคา ceiling ตัวเดียว คือหุ้น Beauty ราคาดีดขึ้น เก้า สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สามสิบแปด สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย สามสิบห้า ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง ทเวนตี้ Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้นการบินไทย ซื้อขายกันที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท ร่วงลงมา ห้าสิบ สตางค์นะครับ โดยมีหุ้นที่ติด ห้า ลำดับแรก ก็เป็นหุ้นตัวเล็กตัวน้อย โดยในภาพรวมมีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น Beauty ซี ดับเบิลยู ที และหุ้น เอส ซี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทย volume alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น ที พี ไอ พี แอล ดับเบิลยู พี เอช และหุ้น เอ็กซ์ โอ Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น เอส ซี ซี หุ้น True และหุ้น กัฟ Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้นบริษัทการบินไทย เดลต้า และ ซี บี จี ในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ เซ็ตก็ยังคงทำท่าเหมือนเดิม เขียวสลับแดง แล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดสี่สาม จุด ทำไปทำมาก็มีแรงซื้อเก็งกำไร จากหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี ช่วงบ่ายพลิกกลับมาอยู่ในโซนบวก ขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จุด ท้ายตลาดย่อตัวลงมานิดนึง ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม จุด ก็เลยบวกไป สิบสองจุดสามเจ็ด จุด ในช่วงเช้านี่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันไปแล้ว แต่ภาคบ่ายกลับมาได้ แนวต้านในวันนี้ยังคงเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุด ส่วนแนวรับยังคงใช้แนวรับเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุด วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ จะเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร คัดเลือกมาจากหุ้นที่ติดใน ทเวนตี้ Top Gain โดยจะคัดเลือกหุ้นที่ไม่ซ้ำเก่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่ใน ทเวนตี้ Top Gain และก็ ทเวนตี้ Top Loss การเก็งกำไรก็ต้องเล่นให้ถูกตัว บางตัว Market Makers เล่นต่อเนื่อง บางตัวก็พักตัว ฉะนั้นการเก็งกำไรก็ต้องจับจังหวะให้ดี วันนี้เราไปเริ่มที่หุ้น Beauty หุ้น Beauty Beauty Community ทำราคาต่ำสุดไว้ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก สร้างฐานอยู่บริเวณราคา ยี่สิบ สตางค์ จากนั้นก็ดูเหมือนจะกลับตัวได้ ทำราคาพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ สามสิบแปด สตางค์ แล้วลงมาสร้างฐานใหม่อยู่บริเวณ ยี่สิบหก สตางค์ ทำราคาไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ เมื่อวานนี้หุ้น Beauty เปิดที่ สามสิบ สตางค์ ขึ้นไปทำ ceiling ที่ สามสิบแปด สตางค์ ชนแนวต้านเดิม พอดิบพอดี ในวันนี้ถ้าไม่พักตัวก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน บริเวณ สี่สิบ และ สี่สิบสอง สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้ราคาเปิดเมื่อวานนี้ สามสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะพักตัวลงมาลึกขนาดนั้น ถ้าตามหลักเทคนิค ใช้แนวรับบริเวณ สามสิบสอง สตางค์ ซึ่งเป็นแนวรับบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ใช้จุดนี้เป็นจุด stop loss ก็ได้นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น เอส แคป เอส แคป ในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาลงมาลึก อยู่บริเวณหนึ่งบาทสิบสตางค์จากนั้นก็เหมือนจะกลับตัวได้ทำราคาพุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ซึ่งก็ถือว่าไปชนแนวต้านที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันพอดี แต่ยืนราคาไม่อยู่ ถอยกลับลงมาพักตัวลึกทำจุดต่ำสุด ลึกลงไปกว่าในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ลงไปสร้างฐานใหม่อยู่ที่ เก้าสิบห้า สตางค์จากนั้นก็ทำราคายกไฮยกโลขึ้นไป หุ้น เอส แคป ก็มีวอลลุ่มเข้าตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในสัปดาห์นี้ก็เล่นต่อนะครับ มีพักตัวอยู่วันเดียว ส่วนเมื่อวานนี้ เอส แคป เปิดที่ราคาหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์พุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่หนึ่งบาทหกสิบเอ็ดสตางค์ท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดราคาที่หนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์เทรดเก็งกำไร แนวต้านเดิมอยู่บริเวณหนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ส่วนแนวรับแรกอยู่บริเวณหนึ่งบาทห้าสิบสี่สตางค์แนวรับถัดลงมาอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบหกสตางค์บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ก็ใช้ราคาหนึ่งบาทสี่สิบหกสตางค์เป็นจุด stop loss ถ้ายังร่วงลงมาอีกก็มารอที่หนึ่งบาทสิบแปดสตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไป พี ที ที จี ซี ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรกทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์จากนั้นก็กลับตัวเป็นขาขึ้น ยกไฮยกโลขึ้นไป โดยทำจุดสูงสุดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ราคา ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์แล้วลงมาทำราคาต่ำสุดที่ ยี่สิบสองบาทสิบสตางค์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่เมื่อวานนี้วันพุธมีแรงซื้อเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มปิโตรเคมี พี ที ที จี ซี เปิดที่ ยี่สิบสองบาทสามสิบสตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่ ยี่สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์เทรดเก็งกำไรในวันนี้ก็ใช้แนวรับ ยี่สิบสองบาทสิบสตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์แนวต้านถัดไป ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์และ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น DITTO ในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ แปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์แล้วกลับตัว V-shape ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ทดสอบบริเวณนี้สองครั้งไม่ผ่านถอยกลับลงมาทดสอบแนวรับเดิมบริเวณ แปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์อีกครั้งหนึ่งก็ไม่หลุดลงไป จากนั้นกลับตัวเป็นขาขึ้น ยกไฮยกโลขึ้นไป เมื่อวานนี้ทดสอบแนวต้าน สิบสามบาทยี่สิบสตางค์อีกครั้งหนึ่งสามารถผ่านไปได้นะครับ ขึ้นไปปิดราคาอยู่ที่ สิบสามบาทแปดสิบสตางค์เทรดเก็งกำไรในวันนี้ มองเห็นแนวต้านด้านบนอยู่บริเวณ สิบสี่บาทแปดสิบสตางค์และ สิบห้าบาทสิบสตางค์ส่วนแนวรับใช้ราคา สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ซึ่งเป็นแนวต้านเดิม เป็นจุด stop loss ส่วนใครสายป่านยาวใช้แนวรับ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เป็นจุด stop loss ก็พอได้นะครับ หุ้นตัวถัดไป ไอ อาร์ พี ซี ก็อยู่ในกลุ่มปิโตรเคมีเช่นเดียวกัน มีแรงเก็งกำไรเข้ามา ในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ราคา เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ จากนั้นมีการเด้ง rebound ขึ้นมา ไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่ง บาทนะครับ ถอยกลับลงไปแล้วก็หลุด low ทำราคาต่ำสุดใหม่อยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์ จากนั้นก็พยายามกลับตัวขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่ง บาท ผ่านไปได้แล้ว แล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ยืนราคาไม่อยู่ ถอยกลับลงมาสร้างฐานใหม่บริเวณ เก้าสิบสอง สตางค์ แล้วเมื่อวานนี้ก็ ทำราคาพุ่งขึ้นไป ผ่านแนวต้านเดิมบริเวณ หนึ่ง บาทขึ้นไปได้ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่บริเวณ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทหก สตางค์ บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทสิบ สตางค์ โดยใช้แนวรับ เก้าสิบสอง สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น Inset Infraset ช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ทำจุดต่ำสุดใหม่อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ จากนั้นก็กลับตัวยก high ยก low ขึ้นไปนะครับ ล่าสุดก็ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วลงมาพักตัว อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้น Inset มี volume เข้ามา พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ยืนราคาอยู่บริเวณนั้นพอดี เก็งกำไรในวันนี้ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง และ หนึ่งบาทเก้าสิบหก สตางค์ โดยมีแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน อยู่ที่ สองบาทห้า สตางค์ ใช้แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป เอส พี วี ไอ ช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ จากนั้นก็ค่อยๆกลับตัวนะครับ สร้างฐานอยู่บริเวณ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ จากนั้นก็มีการเปิดกระโดด ทำราคา สอง ceiling เก็งกำไรกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วลงมาพักตัวค่อนข้างลึก ลงมาทำจุดต่ำสุด สร้างฐานใหม่บริเวณ หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ แล้วก็มีทำราคา ceiling อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ในเดือนสิงหาคมก็ทำจุดสูงสุดไว้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่บริเวณ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ แล้วลงมาพักตัวบริเวณ สองบาทสิบสี่ สตางค์ เมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามา หุ้นเด้ง rebound ขึ้นไป ทำจุดสูงสุดที่ สองบาทสี่สิบ สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดก็ย่อตัวลงมาปิดที่ราคา สองบาทสามสิบหก สตางค์ ยืนเหนือแนวรับบริเวณ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านเดิมอยู่บริเวณ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ โดยใช้แนวรับบริเวณ สองบาทสิบสี่ สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น เอส ซี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทย เอส ซี ซี ลงมาทำราคาต่ำสุดไว้ ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ จากนั้นทำท่าเหมือนจะกลับตัวได้ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แต่ก็ลงมาพักตัวลึกในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท จากนั้นก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิม บริเวณราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ทดสอบแนวต้านบริเวณนี้ สาม ครั้ง ยืนราคาไม่อยู่ ถอยลงมาพักตัวบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท คราวนี้ผ่านไปได้ แล้วก็สามารถยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน กลับเป็นขาขึ้น ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สามารถขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สองร้อยแปด บาท แล้วก็ลงมาพักตัว สร้างฐานอยู่บริเวณ สองร้อย บาท เมื่อวานนี้ก็มีวอลลุ่มเข้ามานะครับ หุ้น เอส ซี ซี ก็พุ่งปลุดปลัดขึ้นไป เปิดที่ราคา สองร้อยสอง บาท พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สองร้อยสิบเก้า บาท ท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่ สองร้อยสิบหก บาท เก็งกำไรในวันนี้ก็มีแนวต้านเป็นแนวต้านจิตวิทยา ใช้แนวรับ สองร้อย บาทพอดีนะครับ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป เอส ซี จี พี เอส ซี จี Packaging ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สิบบาทเจ็ดสิบ สตางค์ จากนั้นก็กลับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ทำราคาไซด์เวย์ออกด้านข้าง สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ โดยมีกรอบราคาด้านบนอยู่บริเวณ สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ กรอบด้านล่างก็อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม เบรกกรอบแนวต้าน สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แต่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ ยี่สิบ บาท แล้วถอยลงมาพักตัวอยู่ที่ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ใช้แนวรับ สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารอรับที่ สิบห้าบาทยี่สิบ สตางค์ ส่วนแนวต้านในวันนี้อยู่บริเวณ สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ แนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน อยู่บริเวณ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ ยี่สิบ บาท เมื่อวานนี้หุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีก็มีการเล่นเทรดเก็งกำไรกันนะครับ ในวันนี้จะมีการเก็งกำไรหุ้นในกลุ่มใด ก็คอยดูทิศทาง กะจังหวะกันให้ดี ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ